เฮ้ย ดีนะ ดีนะ
อันนี้คุณคิดเหมือนผมอย่างหนึ่งก็คือว่าผมชอบผู้หญิงอย่างตัวโป๊
ไม่ชอบใช่ไหม
ชอบเหรอคะ
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
อ๋อ
แต่เราอะชอบดูเขา
มันไม่เหมือนกันชอบดูกับชอบให้คนที่เรา
อ่ะในความเห็นของคุณคืออะไร
ผมห่วงด้วยมากกว่าเอา
อืมผมก็ห่วง
อืม
จริงๆ
ผมยอมรับผมห่วง
อืมถ้าผมรักเขาผมก็ไม่อยากให้เขาโชว์อะไรเยอะ
อืม
แต่จริงๆแต่งได้ไหมก็จริงๆก็เป็นสิทธิ์ของเขาแหละผมก็ให้แต่งแหละแต่ว่าถามว่าผมสบายใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมไม่
เดี๋ยวนะระหว่างเล่าเรื่องแต่งตัวโป๊มุกสลินกับมอสทำไมกูทำไมนมกูกูจะโชว์มึงจะทำไมแหม
เนาะ
ก็ห่วงนิดนึง
ซึ่งเอาจริง
เออ
ครับ
การแต่งตัวโป๊ไม่ใช่เรื่องผิด
อืม
ไม่ใช่เรื่องผิดเพราะผู้หญิงบางคนก็ไม่ได้อยากแต่งตัวโป๊
อ่ะก็จริง
เพราะฉะนั้นย้ำอีกทีว่านี่คือเวทีของความหลากหลายจริงๆเราแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแต่ประเด็นอีกอันหนึ่งที่ผมชอบมาก
ค่ะ เขียนไดอารี่
ไดอารี่
อืมอืม
น่ารักน่ารักมาก
เก็บทุกอย่างเลย
ใช่ผมเป็นคนชอบจดชอบอ่านอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยผมชอบอ่านหนังสือผมก็เลยชอบในแบบตัวหนังสือข้างในมากกว่าเวลาแบบมันนั่งดูกี่ทีมันก็ทำให้ผมยิ้มได้
เออ เสร็จแล้วหนึ่งเดือนคุณก็มาดูด้วยกันเหรอ
ใช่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 ครับใช่ครับผมจะเอาไปให้เขาดูทุกๆเดือนทุกวันครบรอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ เออ
ครับ
มันเป็นแค่ช่วงโปรโมชั่นหรือเปล่า
ไม่ไม่ทำมาตลอดครับ
เหรอ
ใช่เพราะสามเดือนแรกคือผมขอเขาเป็นแฟนผมก็เลยเขียนลงไปแล้วก็เอากระดาษปิดไว้ให้เขาเปิดขึ้นมาเอง
อ๋อ
อ๋อ
โอ้โห
สามเดือนแรกขอขอเป็นแฟนก็เลยเปิดเลย
มีความซับซ้อนนะ
อ่าอ่าอ่า
เออ
โอเค
และในความ
เข้าใจ
อ่ะอีกเรื่อง
สัมพันธ์ที่ยาวสุดของเขาในหมายถึงว่า
ไดอารี่ไดอารี่เขียนนานสุดเท่าไหร่
ในในไดอารี่นี่คือ
เดลิปีหนึ่งครับ
ปี
ใช่
ปี
หนึ่ง
ใช่ใช่
หนึ่งอ๋อ
อ่า อีกประเด็นหนึ่งน่าสนใจก็คือว่าคุณไม่ชอบคบกับผู้หญิงที่ไม่ยอมเปิดตัวแต่ว่าคุณเวลามีแฟนคุณเปิดตัวเลย
คุณก็อยากบอก
ใช่ครับ
เออ
ลงนู่นลงนี่ผมว่ามองว่ามันน่ารักดีนะครับ
ครับ
เออ
อืมแบบว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าแบบต้องอวดใครหรอกเอาจริงๆผมแบบอยากจะเก็บ moment ดีๆไว้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาให้เหตุผลมาว่าทำไมเขาไม่เปิดตัว
ก็เดี๋ยวผัวเขารู้ผมเคยคบผู้หญิงแล้วครอบครัวก็กีดกันเหมือนกัน
อืม
พ่อแม่
ผัวครับผัวกับลูก
อืม
เออเขาให้เหตุผลมาเขาให้เหตุผลมา
อ๋อ เออค่าเหตุผลยังไง
ก็ติดพ่อแม่แหละครับอืม
กลัวพ่อแม่รู้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ไม่ไม่ไม่ก็เหมือนแบบว่าก็ต้องใช้เวลาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันไม่มันไม่เสียหายนะมันไม่ได้แบบลงรูปแบบหอมแก้มกันกอดกันกอดคอกัน
เฮ้ย เอาเหมาะสมอะนะ
ก็แค่แบบเกาะก็แค่แบบถ่ายรูปคู่กันลงแค่นั้นเอง
เอาจริงๆลึกๆคุณหวังความบริสุทธิ์ใจความชัดเจนไหมว่าถ้าเปิดตัวกับฉันแปลว่าเธอร้อยเปอร์เซ็นต์กับฉันเธอไม่มีคนอื่นสามสี่ห้าคุณคุณหวังผลในทางนั้นด้วยไหม
มันก็นิดหน่อยอะเหมือนเหมือนกับว่ามันก็เป็นผลพลอยได้ที่เราได้มา
แจมแจมนิดหน่อย อ่า
อืม
เอาละแต่นั่นก็คือสิ่งที่เป็นหนุ่มโสดและพวกเราได้รู้จักเขาเท่านี้ในเกมนี้เราอนุญาตให้เท่า